นี่นะครับสนากยักษ์ตัวแรกในชีวิตนะครับที่ได้จาก บริเวณนี้ ไม่คิดไม่ฝันครับว่าจะเจอ30 กว่าเซนนะครับ โอ้ย โชคดีสุดๆอุ้ย ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับ โคตรใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวเรามาปลดเบ็ดปล่อยเขานะครับ ช่วงน้ำแดงๆนะครับเขาอาจจะขึ้นไปวางไข่ สิ่งกระนุกเต็มปากนะครับ ผลของการตื่นเช้า โอเคเดี๋ยวปลดเบ็ดปล่อยเขาครับเดี๋ยวเขาจะช้ำมากกว่านี้ นี่ครับใช้เป็นสิงกระนุกนะครับลดการบาดเจ็บของปลา แต่เราคิดจะปล่อยเราก็ต้องช่วยถนอมเขานะครับ ไม่เงย โคตรใหญ่ ปักให้แข็งแรงนะครับ นี่สุดยอดมากวอเต็มมือเลย ปักให้แข็งแรงนะครับ Catch and Release นะครับ ใส่นี้ฟลุกดวงดีครับถึงจะเจอ ปักให้เขาแข็งแรงนะครับ ปล่อยเขาคืนธรรมชาติ แม่งเอ้ยโคตรใหญ่ สนากยักษ์ แหม ได้รูปสวยๆแล้ว โอเคแข็งแรงนะครับแข็งแรง ให้เขาว่ายออกไปเองนะครับ เฮ้ยโคตรใหญ่เลย ไม่ค่อยได้เจอครับไซส์นี้ ไปแล้ว yes โอ้ย yes.